สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว แต่ว่ามารักษาจังได้ปีหนึ่ง ตอนนี้อาการดีขึ้นแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะ ที่แบบเราอยากหาข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากให้ไอ้โรคนี้หายไวๆครับผม ก็ข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับผม สามารถเข้าไปอ่านได้เลยที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ก็ คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยก็คงรู้ใช่ไหมครับว่านอกจากพวกการปรับพฤติกรรมแล้ว เช่น ไม่กินมื้อดึก ไม่เอนตัวลงนอนหลังจากกินข้าวเสร็จ ไม่กินเผ็ด ไอ้พวกอาหารเนี่ยก็มีส่วนสำคัญครับ ก็ผลไม้บางชนิดเนี่ยกินได้ บางอันก็กินไม่ได้ วันนี้ผมจะมาพูดว่า อืม มะละกอเนี่ย คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามะละกอคนเป็นกรดไหลย้อน กินได้ครับผม กินได้หมดเลยครับผม ทั้งมะละกอดิบ มะละกอสุก น้ำมะละกอ เพราะว่า เพราะว่ามะละกอเนี่ยมีสรรพคุณ สามารถช่วยลดกรดในกระเพาะได้ ซึ่งไอคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย เพราะว่ากรดในกระเพาะมันเยอะเกินไงครับ ยิ่งการมีกรดในกระเพาะเยอะเนี่ย มันก็ทำให้ยิ่งกระเพาะเนี่ยคลายเคืองด้วย เผลอๆเยอะไปอ่ะ มันก็มาที่อก มาที่คอกลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคออีก ดังนั้นมะละกอเนี่ยมันสามารถบรรเทาอาการตรงนี้ได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอาจจะขับถ่ายแบบอึดอัดขับถ่ายไม่ออกใช่ไหม ซึ่งมะละกอเนี่ยมันมีส่วนทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับผม ก็มะละกอกินได้ครับผม คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยควรหามะละกอมากินเลยนะครับ กินหลังจากมื้ออาหารหรือว่ากินตอนเย็นแทนมื้อเย็นก็ได้ ก็แบบกินแทนมื้อเย็นได้ไปเลยครับผม ก็กินได้หมดครับมะละกอสิบโซครับ กินได้หมดมะละกอดิบมะละกอสุกน้ำมะละกอ ก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับกรดไหลย้อนไว้เยอะมาก ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากชอบก็กดไลค์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ มะละกอกินได้ครับผมไม่ต้องเป็นห่วง